สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJI 2018 นำทุกท่านไปที่สนามอาริอันสเตเดียมนะครับ ชมฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ นัดที่ 4 เกมที่เราจะได้ชมกันเป็นเกมในกลุ่ม H นะครับยูเวนตุสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมก็ลงสู่สนามแล้วนะครับ สถานการณ์ในกลุ่ม H ณ ขณะนี้นะครับ หลังจากแข่งไปแล้ว 3 นัด จากฝูงเป็นยูเว่นะครับ มี 9 คะแนนเต็มนะครับ เก็บชัยชนะ 3 นัดรวดส่วนที่ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับ มี 4 คะแนนด้วยผลงานชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับ เกมที่แพ้ก็แพ้ยูเวนตุสนี่นะครับ แพ้คารังโอลด์แทฟฟอร์ดไปนะครับ ก็เป็นการดวลทีมเก่าของคริสเตียโน โรนัลโดอีกครั้งนะครับ คราวนี้ได้เล่นในอิตาลีนะครับ ส่วนแมนยูเจอทีมเก่าเหมือนกันนั่นก็คือพอป็อกบา ก็กลับมาเยือนทีมเก่าณที่นี่เหมือนกันนะครับครับ มาดูรายชื่อ11ตัวจริงของฝั่งยูเว่ผู้รักษาประตูเป็นวอเจอร์ซิดนีย์แผงหลังก็จะมีเคลินี่โบนุชชีอเล็กซานโดเจาคอนเซโล ตรงกลางเปียนิกเอมเดรชานดูลัสคอสตาและหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเปาโลดิบาลาและมาริโอมาซูกิส่วนแมนยูผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเคอาครับแผงหลังก็จะมีเอริกไบยี่ลินเดเลิฟลุคชอไอโดโนวาเลนเซียตรงกลาง 5 คนนะครับเนมยามาติสพอป็อกบาอาริสันเชสควนมาตาเฟรดและหน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูนะครับ เกมเริ่มครับครึ่งแรก ยูเว่เขี่ยลูกจากซ้ายไปขวานะครับ เปาโลดิบาลา ดีดไปหามาสุกิตจับได้แล้ว <laughs> ป็อกบาเขี่ยแล้วลินเดเลิฟเคลียร์ทิ้งออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของยูเว่ เจ้าคอนโซโลทุ่มมาดิบาล่าโดนป็อกบาเก็บได้ แล้วมาสุกิตเก็บแล้วสุดท้ายแหมเป็นบอลของแมนยูเฟร็ดขึ้นหลังที่เดเคอา วาเลนเซีย ลินเดเลิฟวางยาวขึ้นมาจะไม่มีใครครับ เคเรนี่ให้ที่เอมเรชาน เปียนิกให้มาคริสเตียโนโรนัลโดอเล็กซานโดรไหลต่อที่เพียนิก ติดมาติสนะครับแต่ว่าสุดท้าย ยังจบไม่ได้ครับทางด้านยูเว่เฟร็ด มาติส วางยาวออกขวาเป็นลูกากูเก็บได้ลูกากู ให้มาที่วาเลนเซีย หนีวาเลนเซีย เปิดมาที่ลูกากูโอ้โหได้วางเท้าขวาโอ้เรียกว่าอัดเต็มแรงครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้โอกาสทองของแมนยู ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับแต่ว่า บอลดูเสาสองออกไปครับ ได้บอลเล่ตามน้ำ ในตรงกรอบนะครับ เคสนี่สั้นๆกับคิเอลีนี่อเล็กซานโดร โยเว ถ้าเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้ต้องบอกว่าโอกาสสูงมากที่จะเข้ารอบนะครับ ลูกทุ่มของยูเว่ ลูกาคูพยายามจะเบียดแต่ไม่ได้ครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีเรื่องของยูเว่ไปอยู่ตรงนั้น กลายเป็นลูกทุ่มของ ยูเว่ต่อแล้วครับอเล็กซานโดรทุ่มมา โรนัลโดมงติดวาเลนเซียบอลอยู่ที่เฟร็ดวางยาวมา บอล ล้นหลบไปเลยครับ กลายเป็นลูกทุ่มอเล็กซานโดร เอมเรชาน เดินอยู่ที่ดูรัสคอสตา ดูรัสคอสตาไหลติดอเล็กซิสซานเชสป๊อกบาโดนเกี่ยวแต่ยังได้อยู่ อีกบายี่โดนมาสุกิตปั๊มมาสุกิตโอ้โห DKR ถึงก่อนครับจังหวะที่มาสุกิตไปปั๊มเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้เกือบไป ครับแมนยูลุยมา เฟร็ดวางมาติดนะครับ บอลที่เพนิก มาสุกิตแล้ววางไปที่คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดยังทำประตูไม่ได้นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับอเล็กซานโดรไหลมาที่ดูรัสคอสตาบอลฉลับน่าจะได้เตะมุมนะครับ บอลน่าจะฉลับ บายี่นะครับดูภาพช้ากันอีกครั้ง นี่ครับ เคลียร์ไม่ขาดแล้ว นี่ครับเป็น ไบยี่อะไรครับ อ๋อไม่ใช่ไบยี่เป็น น่าจะเป็น ลุคชอนะครับ ลูกเตะมุมของยูเว่ เฟนิกซ์สั้นๆกับดูราคอสตาเฟนิกซ์ให้มาที่อเล็กซานโดแล้วได้กดลูกนี้ติดบล็อกครับ ลูกาโก้ บายี่ วางยาวมาเฟร็ดรอแต่ เอาแต่ เฟร็ดได้ครับเฟร็ดหนีโบนุชชีแต่โบนุชชีไม่หลงครับเสียทิ้งออกไป ลูกทุ่มของทางด้าน ดูเล่นไปแล้วแล้วโบนุชชีเคลียร์ออกมาครับ แล้วไหลทะลุมามาสุกิต ไหลต่อที่คริสเตียโนโรนัลโดวางแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โห ยูเว่ขึ้นนำครับจากคริสเตียโนโรนัลโดครับโอ้เป็นการยิงทีมเก่าตัวเองครับ ก็ ไม่ดีใจอะไรมากแล้วครับ แต่ก็เอาหน่อย ของจริงไม่น่าจะดีใจนะครับถ้าโรนัลโดยิงแมนยูได้เนี่ย ครับ1-0ครับยูเวนตุสขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วครับดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะยาวนี่ครับ โรนัลโดยิงถือว่า ยิงดีครับ ไม่จับยิงเลย หมดสิครับดาวิดเดคิอา มาสกิตถือว่าจ่ายได้ดีนะครับคู่นี้ เอาครับ ประตูขึ้นนำของทาง เจ้าถิ่นยูเวนตุสนะครับขึ้นนำไปแล้ว1-0 เฟนิกซ์ให้มามาสุกิต ล็อกมาสุกิตออกขวาดีบาร่า สับสั้นมาเพียนิกแล้วอีกทีโอ้โหแล้วเคลียร์ <laughs> ยังเคลียร์ออกไปได้ครับลูกชอโอ้โห เกือบจะเป็น 2-0 ครับของทางยูเว่ ยังได้ลุยต่อครับโบนุชชี เอมเรชาน มาสุกิตแล้วไหลทะลุช่องมาครับโรนัลโด2-0โอ้โหพอทำประตูได้ก็ยิงต่อเนื่องเลยครับ โอ้ทำคนเดียว2ประตูครับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วมีโอกาสลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ด้วยครับ โอ้โห นำห่างแล้วครับทางด้านยูเวนตุสมาถึงตรงนี้แมนยูลำบากซะแล้วครับ ยังไม่ผ่านครึ่งแรกตามหลังถึง2ประตู โอ้โหคือวาเลนเซียทำอะไรคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้ครับ โอ้โห เฉียบขาดมากครับโรนัลโดจังหวะนี้ 2-0 ครับ เจ้าถิ่นยูเว่ทิ้งห่างแมนยูออกไป ก็เป็นอีกเกมที่แมนยูตามหลังคู่แข่งนะครับหรือว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าควรมาต้าเปิดมาคิเรนี่มงดักไม่ได้โดราคอสตา ให้มาที่เปาโลดีบาร่าไปแล้วดีบาร่าหรือว่าดีบาร่า ซ้ายมีโรนัลโดกับมาสุกิตเลือกให้มาสุกิตโอ้โห ใบตรงกรอบครับเกือบจะเป็น 3-0 ครับ จังหวะโต้กลับของยูเว่ชุดนี้ครับถือว่า ได้เสียอีกครั้งครับ จ่ายหนีบายี่มา ทางด้านลินเลิฟก็ มาไม่ทันนะครับ แต่มาสุกิตวางเท้า ผิดไปนิดหนึ่งนะ ลินเดเลิฟให้ที่บายี่ขึ้นกลับไปที่ DKR เปิดขึ้นมา แมนยูได้เฟร็ดไหลจะให้ที่อเล็กซิสซันเชสติดโบนุชชี่จ่ายเสียโอ้แล้วอเล็กซิสแต่โบนุชชี่แก้ตัวสำเร็จครับ เดินกลับไปที่เชสนี่ เคนิกขึ้นหลังคีเอลินี่ แตะมาให้อเลสซานโด ลินเดเลิฟเคลียร์ทิ้งออกข้างครับ ก็เป็นลูก ทุ่มของ ยูเวนตุสแล้วครับอเล็กซานโดทุ่มมา โรนัลโดเอมเรชาน อย่างได้ทุ่มต่อครับยูเว่ เคนิก ไหลมาที่มาสกิต ติด บายี่ครับแล้วปอกบาเคลียร์ออกไปครับจบครึ่งแรกครับ ก็เป็น ยูเวนตุสครับนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่2-0นะครับช่วงนี้เราพักกันครู่ครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ ยูเวนตุสนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่2-0นะครับ เดี๋ยวพลาด ครึ่งหลัง จะแก้อย่างไรครับทางด้านโชเซ่ มูรินโญ่ โรนัลโดเล่นไม่ได้บาเย่ หวดขึ้นไปติดคีรินี่ ป็อกบาให้ที่เอเรล่า ไหลทุกช่องมามาต้าแต่ว่า น่าจะเป็นซันโดถึงก่อนนะครับ เกือบไปครับจังหวะสโตนี้ ลูกนี้ยิงไปเข้ามือเดเกียครับ จังหวะสกัดก่อนที่คนมาต้าจะถึงเป็นเจ้าคอนเซโลนะครับ ครับเกมเดินต่อครับบอลของทาง ยูเว่ เอมเรชาน เพียนิก โดนลูกชอตัดได้ลูกชอวางยาวอย่างเดียวครับแต่ว่า ไม่แม่นครับโบนุชชีให้มาที่เจ้าคอนเซโล ดูราคอสตานี่มาติสมาได้ให้ที่ เปาโลดิบาลา ดูราคอสตา สุดท้าย แมนยูเอากลับมาครับลินเดเลิฟวางยาวยังได้อยู่เอเรล่า ติดดูราคอสตาครับก็เป็น ฟรีคิกของแมนยู วางมาก็ติดบล็อกครับมาสุกิต เอาโอ้ยมาติดพลาดครับมาสุกิต แล้วไหลให้กับโรนัลโดหลุดแล้วของโรนัลโดโอ้โหแต่สุดท้ายมาไปไม่ผ่านครับ แนวรับของแมนยูยังช่วยกันครับ โอ้เกือบไปครับโหถ้าโรนัลโดหลุดเนี่ยโห เตรียมใส่สกอร์รอเลยครับ แล้วเอเว่สวนกลับด้วยโรนัลโด แม่ ปอกบาออกข้างครับ เพนิกขึ้นกลับไป โอ้โหปอกบาโอ้โห ฟาวแล้วครับ ใบเหลืองแล้วครับ พร้อมเสียงโห่ตามระเบียบครับ โอ้โห สไลด์โอ้โห ไม่โดนบอลเลยครับ ฟรีคิกของยูเว่เปิดมาครับไม่ถึงมาสุกิต ดิบาร่า คนมาต้าตัดบอลจากดิบาร่าได้แต่ มาต้าก็โดนมาสุกิต ตัดมาได้ดูคอสตาให้ที่มาสุกิตแต่ให้ ติดคอป็อกบา บอลของทางแมน ยูเอาจ่ายติดมาติสนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอร่าให้ที่มาต้า ควรมาต้าติดอเล็กซานโดแย่ได้อเล็กซานโดให้มามาสุกิตขึ้นอ้าว แต่ก็ลุยไม่ขึ้นเหมือนกันอ่ะครับบอลของแมนยูลูกากูจ่ายติดอีกครับ พื้นที่สุดท้ายก็ ยังจบไม่ได้ครับ เปาโล ดิบาร่า ก็ ไปไม่ถึงพื้นที่สุดท้ายเหมือนกันครับ เอาแต่โอ้โหมาติดจ่ายเสียแต่ว่าโรนัลโดมา บายยี่ช่วยได้ทันครับบอลเกือบจะ ถึงคริสเตียโนโรนัลโดครับ มาต้าติดเจ้าคอนเซโล เลือกอย่างไร คืนหลังที่อเล็กซานโดร ดูลคอสตา เอมเรชาน ดูลคอสตาขึ้นกลับไปที่อเล็กซานโดร ดูลคอสตาเอมเรชาน โรนัลโดขึ้นหลังที่พินิก เคลินี่ พินิก จ่ายเกือบติดลูกาโกแต่ยังได้อยู่ครับยูเว่ โรคอสตามาสุกิตโรนัลโดหนีได้โรนัลโดเปิดชิปไปหามาสุกิตแต่ว่าลึกไปถึง BKR ครับโอ้โห เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับ ยูเว่นำแมนยูอยู่ 2-0 เคลินี่โบนุชี เกมค่อนข้างจะไม่หยุดเลยนะครับ เกมเดิน ไวมากมาสุกิตไปอ้าว ตัดฟาว เหมือนจะเจ็บหรือเปล่าครับ ต้องเข้ามาดูอาการครับ จังหวะมาสุกิตไปครับแล้วลุกชอโอ้โห เข้าหนักครับจังหวะนี้ คงต้องเปลี่ยนนะครับ ทางด้านยูเว่ อย่างนะครับ แต่เอาดิบาร่าออกเอา กัวาโดลงไปแล้วเพียนิกออกแล้วเบอร์นานิจี้ลงไป แมนยูเปลี่ยนเหมือนกันแรชฟอร์ดลงไปแทนลูกากูนะครับ วาเลนเซีย ออกแล้วเอาคริสมอลลิงลงไป โอ้โหแล้วจบเลยครับ ยูเวนตุสเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้2-0นะครับ โอ้ต้องบอกว่า ถ้าจบอย่างนี้จริงๆนี่ยูเว่แทบจะลอยลำจริงครับ ครับ มาดูว่าของจริง วันพุธนี้จะจบอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นแมตช์จำลองการแข่งขันนะครับครับผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ